กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคย วันนี้ผมก็ยังมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! ต่อนะครับ โดยครั้งนี้เราจะได้เจอกับผู้ใช้ deck ไดโนเสาร์นะครับ โอเค โดยเราได้เล่นเป็นตัวละคร Jonouchi นะครับ เราจะใช้ deck story เช่นเคยในการเล่น โอเค เมื่อกี้เราเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังวะ ไม่ได้ดูด้วย โอ้โห มืออย่างเน่านะครับตอนนี้ ถ้าเรายืมมาตีไม่ได้ แต่ life point มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ เรายังไม่ใช้ดีกว่านะผมว่า โอเค เซตเวท field ไป นี่ก็ตั้งรับโง่ๆไป โอเค end turn นะครับ โอเค จัว บวก200ก็ยังไม่ได้นะ ใช้จอมเวทกันเวลาตอนนี้คุ้มไหม ผมว่ามันยังไม่คุ้มนะ มันมี2ตัวเอง ใช้นี่ก่อนแล้วกัน เอามายืนก่อนก็ได้ โอเค ดึงมา อันนี้ 1,500 1,500 เหมือนกัน ตีตัวนี้ตายอยู่นะ อ๋อ มันยืมมาตีได้เลยเหรอ แต่ว่าต้องเพิ่ม100 point ให้คู่แข่งทีละ 1,000 ตอน Standby Phase นะครับ เนี่ย มันก็จะเพิ่มไป 1,000 โอเค มาได้จังหวะกำลังดีเลย นางฟ้าประทานพรนะครับ โอเค ถามว่าดีไหม มันไม่ดีขนาด มันก็ไม่ได้ดีนะ ทิ้งพวกนี้แล้วกัน เราว่าไอ้ตัวพวกนี้ยังเอามาเล่นได้ แท็บโฮก็ไอ้นี่ไป แล้วก็ขออัญเชิญปกติเป็น Act Rider นะครับ โอเค ได้บวก 200 จากเวทฟิลนะครับ โอเค นี่ตี ทางสะดวกแล้วว่ะ นี่ไงเอาอีก 1,900 โอเคครับ ก็ end phase ไปนะครับ ถ้า turn หน้ามันพลิกเราไม่ได้แล้ว มันก็จบแล้วนะ เฮ้ย โอเคครับไม่เล่นครับตัวนี้ไม่เอานะ เฮ้ยทำไมมันใช้นี่ไม่ได้อ๋ออัญเชิญอันนี้ มันต้องอัญเชิญปกติ โอ้โห พูดถึงอัญเชิญปกติก็มาเลย Red Eye Black Dragon นะครับ โอเคครับผมก็เตรียมกับดักไว้รอท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Trap Hole นั่นเอง อัญเชิญปกติก็ไปซะ โอเคผมว่าชนะแล้วนะ โอเคตั้งโจมตี สังเวย เพื่ออัญเชิญ น่าจะตายนะเนี่ย อันนี้ก็ 2,000 แล้วอ่ะ ตึบ ตึบ แล้วก็อีกทีนึง ตึบนะครับโอเคเรียบร้อย ก็เกือบตุยนะไอตอนมาเรียก Red Eye อะแต่ผมมีการกับดักพอดีเลย โอเคต่อไปจะเป็นบทของ Evil Spirit of the Ring นะครับ บทของคุณ bakura นั่นเอง โอ้ย เอ้ยแต่เราเริ่มทีหลังว่ะ อุ้ยมือได้นะครับเนี่ย มันเริ่มต้นแบบมันไม่ได้ดีแต่มันไม่ได้แย่นะอย่างเงี้ย โอเคจั่ว ดูก่อนมีอะไรมั่ง เอ๊ะยูกิใช้ด้วยเหรอวะ โอเคครับใช้การ์ดสุดฮิตนางฟ้าประทานพรจั่ว3 ทิ้ง 2เอ๊ะทำไมมือเรา อันนี้เด็กยูกิเหรอ เดี๋ยวทิ้งอะไรดีนะ อันนี้ต้องเก็บไว้ใช้ ทิ้งอันนี้แล้วกัน แล้วก็ทิ้ง Demon ทำไมถึงทิ้ง Demon เพราะว่าเรายังใช้ Monster Reborn ได้นะครับ ผมเลยขออนุญาตทิ้ง Demon ไปก่อน โอเคอันนี้ต้อง flip เราไม่รู้ด้วยว่าใบนั้นเป็นอะไรนะ เราเซตโครงไว้นี้ก่อนแล้วกัน end phase ไปนะครับ เดี๋ยวถ้า turn หน้ามือมันไม่ดี ก็ค่อยใช้นางฟ้าประทานพรอุ๊ย โอ้มันทำลายเลยอะ แล้วทำไมโอ้โหซวยใหญ่ละ เก็บไว้ใช้ไหมผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันไม่มีอะไรนะเดี๋ยวค่อยใช้ตอนสำคัญแล้วกันไอ้ Dark Hole นะ ยังหวะนี้ขอใช้ การ์ดชุบชีวิตนะครับ อัญเชิญ นักรบสุดแกร่งไม่ใช่นักรบดิ ขออัญเชิญปีศาจเดมอน โอเคต้องเรียกอย่างนี้นะ อันนี้ลงไปผมว่าเดี๋ยวมันก็ตายแน่เลยเอาเซตไปก่อน โอเคโจมตี End phase ไปครับ เฮ้ยมันก็มีว่ะ เฮ้ยนี่ไงฟิวชั่นได้แล้วใช่ไหม ขออนุญาตเช็คชื่อ โอเค ได้ละ ฟิป ขอใช้การ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นนะครับ โอเคไปเลย fusion summon เป็น Flame Swordsman นะครับ อุ้ยมีซีนด้วย โอเคแล้วก็ใช้ นางฟ้าประทานพรอีกรอบนะครับ จั่วจั่ววู้ แลมเป็ด เฮ้ย อะไรวะ อ๋อไม่ใช่ จั่ว อันนี้ตัวอย่างนะ เราลงมาล่อตีนได้นะ โอเคเอา Flame Swordsman ตีนะครับ แล้วก็เอา Happy Lover โอ้โหชื่ออย่างน่ารักเลย เอา อันนี้เป็นซอมบี้เหรอ ไม่ใช่เนี่ย ไอ skill นี่แน่เลย นี่ไงเอามาล่อ เขาเรียกว่าล่อซื้อนะจ๊ะ ถึงใช้ไม่คุ้มแต่ก็ใช้เลย จริงๆการใช้ Mirror Force ให้คุ้มๆนะครับก็ต้องรอให้ มันลงมาเยอะๆก่อนนะแล้วค่อยใช้ ผมว่าเราปิดได้แล้วดูจากสนามนะ อันนี้ 1,100 ของมัน1,100 1,100 1,300โอเค เดี๋ยวเราชุบตัว1,300มา ขอใช้การ์ดเวทมนต์ชุบชีวิตนะครับ โอเค เอานี่มา โอเค ลงเลย โอเค ผมว่าปิดได้ละ เอ๊ะ อ้าว ทำไมตีไม่ได้วะ มี skill อะ เนี่ยเหรอ อ้าวทำไมนี่ตีไม่ได้อะ ยังไงวะ What อะไรอะ skill มันเหรอ ผมยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องไอการ์ดพวกเก่าๆด้วยดิ มี Dark Magician ด้วย ถ้าใช้นี่นี่โอ้โหแบบ หมดเลยนะ โอเค ขอลงเท่ๆหน่อยแล้วกัน โอเค สังเวยสังเวย ขอเชิญ Dark Magician จากบนมือ เอ้า ตีได้แล้ว เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ ผมจำผิดตัว ตอนแรกผมคิดว่ามันมีการทำลายนะ เอานี่ตีปิดแบบเท่ๆ โอเคครับ ก็ไว้พบกันในคลิปหน้าของเกม Yu-Gi-Oh! นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ